GSY 5250ครับคันสุดท้าย
อยู่ดีก็โผล่ว่ะ ทำอะไรวะ
ดูเครื่องตกรางนะครับ
น่าจะ171
เมื่อรถผ่านไปแล้วเวลารถจะออกอีกเส้นทางหนึ่งจะปิดตรงนี้ฮะไม่ให้รถไหลกลับเข้าทางเดิม รถตั้งลำได้ ประแจพร้อมเขาก็จะปิดนะครับ อ้าวนานจังไม่ปิดที่ ปิดแล้ว
ปั๊บเรียบร้อยละ
<laughs> อุตส่าห์รอ
ม.11เนี่ยเพิ่งถ่าย อยู่กับม.11แล้ว เฮ้ยตอนนี้ไม่ทัน มาแล้วก็หัวรถจักร คันสุดท้ายคันสุดท้องนะ5250นะครับน่าจะไปทำขบวน171นะครับ
คันสุดท้ายของรุ่น
รถ เยอะวันนี้ว่ะเข้าออก กระเป๋าลูกนี้เท่าไหร่กี่หมื่น
จอดรอทางนะครับรอทาง
อะ
ไอ้นี่พ่อซื้อให้
อ๋อ
น่าจะเป็นมืออะไรมั้งจะไม่ผิด
แต่มีคนขับรถขี่ผ่านไปตัดมาเรื่อยๆนะครับ รอประแจพร้อมแล้วก็รถก็ออกได้ มาแล้วครับ
พอดีเลยสวนกัน มาแล้วครับคุณโป
สวนทางกับคุณปู่ครับทำขบวน
4031นะ
208 หมายเลข 4031 ยังแข็งแรงนะครับคุณปู่ GEK
โอ้โหสวยกันสวนกันสวยงามจริงๆหยดย้อยเลยฮะ ยังแรงอยู่นะ วนอยู่นครสวรรค์เหมือน หรือปากน้ำโพอย่างนี้
ฟังเสียงนะครับแม่
โอ้ย
เร้าใจมากๆ ถ้ามันไปกระทบกระเทือนผู้ใดก็ขออภัยนะครับ ถ้าคนชอบฟังเขาก็จะบอกเร้าใจคนไม่ชอบก็บอกว่า อึดอัดรำคาญเสียงนะครับ มันอยู่ที่ผู้คนแล้ว
นะครับ จอดรับส่งผู้โดยสาร กลางบางซื่อเป็นสถานีต่อไปนะครับ ไปไหมอ่านไหม
เดี๋ยวเราไปรอบางซื่อนะครับ คุณปู่มาแล้วนะครับ ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นสะพานดำครับ ขบวน 208 โดยคุณปู่ GEK ครับนานๆจะมาทำขบวนแล้วนะฮะ ตอนหลังนี่เป็นรถสับเปลี่ยนซะมากกว่า นี่ก็ถ่ายเก็บไว้ครับ
ผ่านไปแล้วครับสามเสนเป็นสถานีต่อไปนะ